ดีในความหวัง จงอดทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐานค่ะ ขอมอบเวลานี้ให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะ เรียนเชิญอาจารย์สวัยค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องปลุกรุ่งอรุณทุกท่านนะครับ ที่เรามี วิญญาณที่ร้อนรน นะครับต้องการแสวงหาพระเจ้าต้องการพบพระองค์ต้องการรู้จักพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้องอังที่ ช่วยอ่านพระวจนะคำของเจ้าวันนี้นะครับขอบคุณเจ้านะครับวันนี้ผมจะ เริ่มตั้งแต่ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสองนะครับเก้าถึงสิบสองนะครับซึ่งเป็นเนื้อหาเดียวกัน ขอบคุณเจ้าเป็นเนื้อหาที่ต่อจากเมื่อวานนี้ด้วยนะครับเชื่อมต่อกันก่อนอื่นผมอยากให้เราสงบใจ พระเจ้าพิดา ขอเบิกตาข้าพระองค์ ที่จะรับสติปัญญา วิญญาณและลมปราณที่พระองค์ทรงระบายออกมาสู่ชีวิตของข้าพระองค์ เพื่อสิ่งเหล่านี้จะบังเกิดจริงกับข้าพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับสำหรับหัวข้อวันนี้นะครับหัวข้อเฝ้าเดี่ยวแบบ สาม แอล หัวข้อเฝ้าเดี่ยวแบบ สาม แอล วันนี้นะครับผมให้ชื่อว่าการดำเนินชีวิตนะครับการดำเนินชีวิตโดยวิญญาณที่ บังเกิดใหม่นะครับภาคปฏิบัติ การดำเนินชีวิตนะครับด้วยวิญญาณใหม่ภาคปฏิบัติที่ใช้ตรงนี้ก็คือเราสังเกตพระวจนะคำของพระเจ้านะครับ ช่วงบทที่สิบสองนี้จะเป็นเรื่องของ เป็นเนื้อหาที่กล่าวถึงการดำเนินชีวิตด้วยวิญญาณใหม่ล้วนๆสิ่งที่เป็นชีวิตที่ปกตินะครับสำหรับพี่น้องคริสเตียนที่รู้จักพระเยซูแล้วสิ่งเหล่านี้บังเกิดขึ้นไม่ใช่โดยการพยายามที่จะทำ นะครับแต่โดยวิญญาณที่บังเกิดใหม่นะครับวิญญาณที่บังเกิดใหม่ที่พระเจ้าทรงประทานแก่เรานะครับเพื่อให้เราดำเนินชีวิตในภาคปฏิบัติซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ปกติและเป็นธรรมชาติที่เราดำเนินอยู่นะครับไม่ใช่เป็นการที่เราพยายามแต่เป็นปกติและเป็นธรรมชาติในวิญญาณที่บังเกิดใหม่วิญญาณที่กลับใจใหม่และสิ่งที่สำคัญคือสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการที่บังเกิดขึ้นที่เราดำเนินในคริสตจักรนะครับเริ่มต้นนะครับผมจะอ่านข้อสิบสองเอ่อข้อที่เก้าอีกครั้งหนึ่งจงรักด้วยใจจริง จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่วจงยึดมั่นสิ่งที่ดี นะครับเราเริ่มต้นตรงนี้ด้วยความรักนะครับนี่คือสิ่งที่ พระองค์ทรงต้องการนะครับให้เราได้กระทำนะครับซึ่งถือว่า เป็นหลักการดำเนินชีวิตที่บังเกิดใหม่นะครับมันจะ ตรงนี้ในข้อบทที่สิบสองพี่น้องถ้าสังเกตจะมีอยู่ห้าประการด้วยกันนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับที่ด้วยวิญญาณที่บังเกิดใหม่ที่พระเจ้าทรงใส่ลงมาในเราแล้วเมื่อเราเชื่อพระเยซูนะครับเรารับการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นโดยการที่วิญญาณได้รับการเป็นวิญญาณใหม่วิญญาณที่บังเกิดใหม่กับใจใหม่ วิญญาณนี้เป็นสิ่งที่เรารับสิ่งที่ล้ำลึกจากพระเจ้า พระองค์ก็จะทรงทำกิจผ่านวิญญาณจิตของเรานะครับโดยการที่เราอ่านพระคัมภีร์หรือว่าเราใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวแบบนี้ทุกวันนะครับใช้เวลาส่วนตัวหรือในการที่เรา ฟังพระวจนะคำของพระเจ้า นะครับพระคำของเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราเพราะพระคำของพระเจ้านั้น เป็นถ้อยคำที่พระเจ้าทรงพูดกับเรานะครับผมย้ำตรงนี้บ่อยพระเจ้าพูดกับเราเมื่อเราอ่านพระองค์ทรงพูดกับเราและทรงระบายสิ่งที่เป็นของพระองค์มาสู่วิญญาณของเราเราก็รับความล้ำลึกนั้นนะครับมาสู่วิญญาณจิตของเราและวิญญาณจิตของเรานะครับก็มีจิตใจที่กระตือรือร้นนะครับแล้ววิญญาณจิตของเราก็ส่งผ่านไปยังจิตใจของเรานะครับซึ่งจิตใจเราก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าใจเดิมใจเก่าของเรานั้นเป็นของความมืดทั้งสิ้นเลยและก็ไวในการทำบาปมากแต่เราจึงจำเป็นต้องใช้เวลาในการที่อยู่กับพระคำของเจ้าและนมัสการและอยู่กับพี่น้องตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าหลักการดำเนินชีวิตในบทที่สิบสองนะครับผมจะคร่าวๆตรงนี้นะครับเอ่อมันจะมีอยู่ประมาณห้าประการด้วยกันนะครับสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาหรือว่าสิ่งที่เรากระทำนะครับหนึ่งคือต่อผู้อื่นนะครับ ต่อผู้อื่นก็คือข้อเก้านี่แหละนะครับจงรักด้วยใจจริงนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องทำกับพี่น้องแล้วคริสตจักรเป็นที่ที่เราฝึกฝนนะครับฝึกฝนในการสำแดงชีวิตใหม่การดำเนินชีวิต ด้วยวิญญาณใหม่นะครับและเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ปกติธรรมดาที่เราฝึกฝนในการที่แสดงออกให้เป็นวิถีชีวิตที่ปกติให้ได้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่พระเจ้าทรง ปรารถนาให้เราในการดำเนินชีวิตประการแรกก็คือต่อผู้อื่นนะครับข้อเก้าจงดำเนินเอ่อจงรักด้วยใจจริงจงเกลียดชังสิ่งที่ชั่วจงยึดมั่นในสิ่งที่ดีสังเกตนะครับพระคำตรงนี้นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำและให้เป็นการดำเนินชีวิตปกติเลยคือรักนะครับใจจริง ไม่ต้องใส่หน้ากากก็หากันนะครับแต่นี่คือธรรมชาติและเกลียดชังสิ่งที่ชั่วนะครับคนของพระเจ้าเมื่อได้รับวิญญาณใหม่แล้วนะครับสิ่งเหล่านี้ เขาไม่สามารถที่จะกลับไปหา เกลือกกลั้วกับสิ่งเก่าๆได้นะครับแล้วจงยึดมั่นสิ่งที่ดีนะครับสิ่งเหล่านั้นนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรง ใส่ในชีวิตของเรานะครับในการดำเนินชีวิตต่อผู้อื่น ครับแล้วข้อสิบจงรักกันฉันพี่น้องส่วนการที่ให้เกียรติกันและกันนั้นจงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตนเองนั่นคือนี่คือสิ่งที่ เป็นท่าทีของวิญญาณใหม่ของเราวิญญาณที่บังเกิดใหม่เราเรียนรู้ที่ให้เกียรติผู้อื่นพี่น้องครับนี่อัศจรรย์นะครับเมื่อเราให้เกียรติผู้อื่นนี่คือเราทำตามพระวจนะคำของพระเจ้าพระเจ้าก็จะทรงทำกิจผ่านชีวิตของ ของเรานะครับเพราะว่าเราให้เกียรติพระวจนะคำของเจ้า จงให้เกียรติกันและกัน นะครับจงถือว่าผู้อื่นดีกว่าเมื่อเรายึดตามนี้พี่น้องนั่นเรากำลังให้พระคำของเจ้าคือพระคำของเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา เมื่อเราให้พระคำของเจ้าเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วอย่างอื่นเป็นที่สองตามมานั่นคือการเรียงลำดับที่สำคัญมาก ถ้าเราให้พระเยซูเป็นที่หนึ่ง เราก็จะได้สิ่งที่พระองค์ทรงประทานแก่เราด้วยแต่ถ้าเราทำตามใจเรา ทำตามสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับและสิ่งที่ดีที่สุดเราก็จะไม่ได้ด้วยนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาให้เราทำนะครับการดำเนินชีวิตประมาณห้าประการคือต่อผู้อื่นแล้วต่อไปคือ ต่อพระเจ้านะครับข้อสิบเอ็ดข้อสิบเอ็ดตรงนี้ครับอย่าอ่อนละอา จงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณ จงปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ อย่าอ่อนละอา แต่จงกระตือรือร้นด้วยวิญญาณพี่น้อง เมื่อ เราถวายตัวนะครับดูบทที่สิบสองนี่เราเริ่มต้นจากการถวายตัวกับพระเจ้าเมื่อตัวของเราเรามอบแล้วนะครับเราถวายตัวชีวิตของเราเนี่ย สิ่งที่ร่างกายของเราเป็นๆเนี่ยนะครับเมื่อเราถวายตัวให้กับพระเจ้าแล้วเรายอมให้พระเจ้าใช้ นั่นก็คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับ จิตใจเราก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลง และสำคัญที่สุดคือวิญญาณจิตของเรานะครับวิญญาณจิตของเราซึ่งเมื่อเราถวายตัวของเรานะครับชีวิตของเราชีวิตประกอบด้วยสามส่วนก็คือร่างกายจิตใจและวิญญาณเมื่อเราถวายชีวิตของเราประการแรกผมบอกว่าวิญญาณของเรานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่รับความล้ำลึก จากพระเจ้านะครับรับสิ่งใหม่ๆจากพระเจ้าวิญญาณใหม่จากพระเจ้านะครับการบังชีวิตที่บังเกิดใหม่นะครับรับการเจิมใหม่ทุกวันเลยเจิมใหม่และด้วยน้ำมันใหม่พี่น้องครับและสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับเรา วิญญาณเราอยู่ไม่ได้มันกระตือรือร้น <laughs> นะครับแล้วอาการอ่อนละอาจะไม่มีนะครับจะช่วยปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นนะครับอาการอ่อนแรงจะหายไปเมื่อเราให้วิญญาณจิตของเรานะครับรับความล้ำลึกสิ่งใหม่ๆที่มาจากพระเจ้า เป็นสิ่งใหม่ทุกเวลาเช้า วิญญาณใหม่ๆทุกวันนะครับชีวิตที่บังเกิดใหม่ก็เกิดทุกวันนะครับนะครับด้วยการเจอใหม่การเจอใหม่เอเมนและพี่น้องรับเอานะครับวิญญาณนี้วิญญาณที่ การเจิมใหม่นะครับด้วยน้ำมันใหม่นะครับเมื่อเราอยู่กับพระวจนะคำของพระเจ้านี่คือการเจิมนะครับพระเจ้าเจิมเราด้วยน้ำมันใหม่และสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นคือ วิญญาณเรากระตือรือร้นนะครับและสิ่งนี้คือสิ่งที่เรากำลังดำเนินกับพระเจ้าเราเริ่มจากวิญญาณตรงนี้แล้ววิญญาณก็ส่งผลไปยังข้อที่สิบสองนะครับ จงชื่นชมดีๆในความหวังนะครับ นี่คือต่อตัวเองนะครับ ประการแรกก็คือต่อผู้อื่นนะครับประการที่สองคือต่อพระเจ้านะครับ และประการที่สามก็คือต่อตัวเองจงชื่นชมดีๆในความหวัง นะครับจงอดทน ต่อความยากลำบากจงขมักเขม้นอธิษฐานนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานแก่เรานะครับในวิญญาณที่บังเกิดใหม่นะครับวิญญาณที่บังเกิดใหม่ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานแก่เราในภาคปฏิบัติผมขอใช้คำนี้นะครับในภาคปฏิบัตินะครับวิญญาณที่บังเกิดใหม่เราชื่นชมยินดีนะครับเกิดขึ้นกับเราเมื่อเราได้รับวิญญาณใหม่นะครับจิตใจเราก็ชื่นชมยินดีนะครับชื่นชมยินดีชื่นชมยินดีในไหนในความหวัง นะครับในความยากลำบากคือ เหตุการณ์สิ่งต่างๆนะครับ มีเรามีปัญหาไม่มี แต่เรารู้ว่า ถ้าเราปล่อยให้จิตใจของเรานะครับ จมลง นะครับจมลงแล้วก็ ท้อแท้และอ่อนละอาใจ มันไม่มีผลดีอะไรกับเราเลยแต่โดยวิญญาณที่กระตือรือร้นที่เราได้รับจากพระเจ้าในการสำแดงในการส่งผ่านนะครับที่พระองค์ทรงประทานความล้ำลึกและสิ่งใหม่ๆที่พระเจ้าประทานแก่เรานะครับสิ่งที่เป็นธรรมชาติและปกติก็คือเราชื่นชมยินดีชื่นชมยินดีในไหนในความหวัง พี่น้องครับเพราะว่า ชีวิตของเราเราไม่ได้อยู่ที่นี่แค่นี้แต่เรามีความหวังในพระเจ้าความหวังในพระสิริของพระองค์และความหวังที่ยิ่งใหญ่กว่านะครับในสิ่งที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันและพระองค์กำลังกระทำแล้วเรากำลังก้าวรับเอานะครับไม่ว่าจะเป็นพระสัญญาที่ทรงประทานแก่เราในปัจจุบันและอนาคตนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับพระองค์ทรงให้เราทั้งหลายนะครับ ไม่อ่อนละอานะครับขอบคุณพระเจ้าและเราชีวิตของเราเราจะอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ด้วยความกระตือรือร้นนะครับขอบคุณเจ้าและอีกสองประการนะครับที่เกิดขึ้นก็คือนะครับต่อผู้ที่ข่มเหงของเรานะครับจะอยู่ในข้อต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ต่อผู้ที่ข่มเหงและต่อคนทั่วไปดังนั้นการดำเนินชีวิตที่ปกตินะครับด้วยวิญญาณใหม่ สิ่งที่พระเจ้ามีความปรารถนาแก่เรานะครับสิ่งที่ให้เราทำปกติก็คือการดำเนินชีวิตห้าประการด้วยกันนะครับคือต่อผู้อื่นนะครับต่อผู้อื่น โดยการที่ ข้อเก้าคือรักด้วยใจจริงเกลียดสิ่งที่ชั่วและยึดมั่นในสิ่งที่ดีและการรักกันและการฉันพี่น้องให้เกียรติกันและกันนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงให้เราต่อผู้อื่นนะครับต่อพี่น้องผู้ที่ใกล้ชิดเราในคริสตจักรและการสำแดงตรงนี้คือการที่เราฝึกฝนในคริสตจักรนะครับและต่อไปนะครับต่อพระเจ้าก็คือเราจะไม่ท้อถอยนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อพระเจ้าทรงประทานวิญญาณใหม่แก่เรานะครับ เรามีจิตใจที่กระตือรือร้นและปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับรับใช้พระเจ้า รับใช้ปฏิบัติพระเจ้าด้วยใจสมัครนะครับไม่มีใครบังคับเลยและก็ไม่ใช่ว่า มีเราไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นลูกจ้างด้วยแต่ด้วยหัวใจนะครับที่ใจสมัครในการที่เรายอมปฏิบัติพระเจ้าเป็นเหมือนอย่าง ทาสนะครับในความคิดตรงนี้นะครับที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงในโรมบทที่หนึ่งข้อหนึ่งบอกว่าข้าพเจ้าเปาโลผู้เป็นทาสรับใช้ขององค์พระเยซูคริสต์คำว่าทาสตรงนี้นี่นะครับไม่มีใครมาจ้างเรา แล้วการที่เรารับใช้พระเจ้าก็ไม่ใช่ว่า เราแต่งตั้งตัวเองด้วย แต่ พระเจ้า ทรงประทานหัวใจใหม่แก่เรา และเราเต็มใจในการรับใช้พระเจ้าเหมือนอย่างทาสการเป็นทาสนี้คือยินยอมที่ให้พระเจ้าใช้ ในทุกด้านทุกเรื่องพี่น้องครับ นี่คือ วิญญาณที่บังเกิดใหม่ในการปฏิบัติพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะครับ L การเฝ้าเดี่ยว สาม แอล นะครับ แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง ข้อหนึ่งนะครับสำหรับหัวข้อวันนี้ก็คือ การดำเนินชีวิตด้วยวิญญาณที่บังเกิดใหม่นะครับภาคปฏิบัติ การดำเนินชีวิตด้วยวิญญาณใหม่ ภาคปฏิบัตินะครับ ต่อ ตัวเองอ่าต่อผู้อื่นนะครับ แอล หนึ่ง ข้อหนึ่งต่อผู้อื่นก็คือ ให้รักพี่น้อง นะครับรักกันและกันรักเพราะการรักนี้เสริมสร้างดูแลนะครับ รักกันและกันเอาใจใส่กันและกันปฏิบัติกันและกัน นะครับรักด้วยใจจริงด้วยนะครับรักด้วยใจจริง แล้วให้เกียรติผู้อื่น แอล หนึ่ง ข้ออื่นข้อหนึ่งนะครับ L แอล หนึ่ง ข้อหนึ่งก็คือ รักด้วยใจจริงนะครับ แล้วรักกันและกันให้เกียรติกันและกันต่อไป แอล หนึ่ง ข้อสองนะครับ การดำเนินชีวิตต่อพระเจ้าก็คือร้อนรนให้วิญญาณของเรากระตือรือร้นตลอดเวลาแล้วปฏิบัติพระเจ้าด้วยใจสมัคร ประการที่สามนะครับ แอล หนึ่ง ข้อที่สาม แอล หนึ่ง ข้อสามก็คือการดำเนินชีวิตต่อตัวเองก็คือให้วิญญาณของเราให้ชีวิตของเรามีความชื่นชมยินดีเสมอยินดีในทุกสถานการณ์ในทุกเหตุการณ์ แล้วให้เราขมักเขม้นในการอธิษฐานครับขอเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ ขอพระเจ้าทรงให้พระคำของเจ้าสำเร็จในชีวิตของเราวันนี้ในการดำเนินชีวิตที่บังเกิดใหม่ด้วยวิญญาณใหม่ ในภาคปฏิบัติครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
เอเมน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับท่านอาจารย์สวัยนะคะ ที่มาแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวให้กับเราทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ และขอบคุณสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ตรัสกับเราผ่านพระวจนะคำของพระองค์ ที่เราจะดำเนินชีวิตโดยวิญญาณใหม่ภาคปฏิบัตินะคะ ขอบพระคุณพระเจ้า เชื่อว่าพี่น้องทุกท่านได้รับพระพรนะคะ สิ่งที่เราเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในวันนี้คือสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสกับเรานะคะ และจะนำเราไปสู่ แอล ที่สอง คือใคร่ครวญพิจารณาสิ่งใดที่เรายังบกพร่องอยู่ นำเราไปสู่ แอล ที่สาม สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะคะ เชื่อว่า ในวันนี้ไม่ว่าจะต่อผู้อื่น ต่อพระเจ้าหรือต่อตัวเอง เราพิจารณาแล้วส่วนตัวอังว่าพบพบข้อบกพร่องหลายประการเลยนะคะ และเฝ้าเดี่ยวต่อไปก็จะนำเราไปสู่การแก้ไขปรับปรุงนะคะ ขอบคุณพระเจ้า ช่วงเวลาสุดท้ายค่ะ ขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะ นำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับ ขอบคุณอังนะครับท่านเจ้าสวัยนะครับโดยเฉพาะ ภาคปฏิบัติ นะครับความเชื่อเนี่ยคือสิ่งที่เราเชื่อในใจ พระคำของพระเจ้าก่อให้เกิดความเชื่อ คนเราเชื่ออะไรเนี่ยฟังสิ่งที่เขาพูด นะครับคนเราจะมีความเชื่อหรือไม่เนี่ยฟังสิ่งที่เขาพูดออกมา พูดถ้อยคำแห่งความเชื่อหรือเปล่า พูดพระสัญญาของพระเจ้าหรือเปล่าและสิ่งที่สำคัญความเชื่อที่ตายความเชื่อที่ไม่ปฏิบัติดังนั้นความเชื่อคือเชื่อ พูดประพฤติตามนะครับโดยเฉพาะ ความหวังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับข้อสิบสองพูดถึงยินดีในความหวังอาเมนไหมความหวังก็คือสิ่งที่เราจะได้รับในอนาคต ได้รับ วันพรุ่งนี้ได้รับเดือนหน้าปีหน้าอีกสามปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าก็ยังมีความหวังใจ นะครับความหวังเป็นลักษณะหนึ่ง แห่งความเชื่อ จะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีความเชื่อ ในใจเรามีความหวังไหม นะครับผูกพันอยู่กับความเชื่อความหวังใจนะ นะครับหวังในอะไรในพระสัญญาของพระเจ้าอาเมนไหม นะครับหวังที่ใหญ่ยิ่งก็คือความรอดที่สมบูรณ์ไม่ได้หมายถึงว่าวัตถุเงินทองในโลกนี้ก็คือการที่พระเยซูเสด็จกลับมาและเราจะรับสง่าราศีชั่วนิรันดร์ ผลที่พี่น้องจะได้รับขณะที่พี่น้องมีความหวังก็คือ นะครับ พี่น้องจะสามารถอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากได้อาเมนไหมครับคนเราเนี่ยมันมีทั้งสุขและทุกข์ แต่เวลาเรามีความทุกข์เนี่ยความหวังจะช่วยเรา และเป็นการชำระชีวิต ให้ปราศจากความผิดบาปสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดเราขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าอวยพรแก่พี่น้องที่นี่ทุกท่านที่มีความหวังใจเพราะเป็นความสิ่งที่ผูกพันอยู่กับความเชื่ออวยพรแก่นิชนหมู่สาวที่เขาเรียนที่เขามีความหวังใจในการประสบความสำเร็จแก่ผู้ที่รับใช้และผู้ที่ประกอบอาชีพการค้าขายทุกสาขาอาชีพมีความหวังใจรับการอวยพรจากพระเจ้าด้วยหัตถกิจของพระเจ้าที่ทวีเราจะรับพรอย่างทวีคูณและจบลงด้วยสดุดีบทที่สี่สิบห้าข้อหนึ่ง กล่าวว่าและให้พี่น้องมีสิ่งนี้จิตใจของเราทั้งหลายล้นไหลด้วยแนวคิดดีในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
และพระคุณความรักที่ลงมาและ พระเจ้า ให้เราพอหลั่งไหลทั้งเราเรามาร้องเพลงด้วยสุดใจของเรา เรามาร้องเพลงมาครื้นเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดจิตด้วยสุดใจ สุดกำลังเรามาเต้นรำ เรามาเต้นรำ